เปลี่ยนหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับผม หน้าจอหลักนะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็หาตั้งตั้งค่าครับ ที่เป็นรูปรถนะครับ แล้วก็ตั้งค่าโรงงานครับ ตัวนี้ตามนิ้วเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าโรงงานอีกนะครับ ตามนิ้วนะครับ แล้วก็ตั้งค่าโรงงานอีกครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด รหัสนะครับ อ่านะครับ เพื่อนๆมาตรงต่อตรงที่ Style Setting นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ตองหนึ่ง ตองสาม เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามีแบบให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ อ่า แล้วเราเลือกติ๊กไปนะครับ สมมุติจะใช้ตัวนี้นะครับ Style Setting กด Style Setting ไปนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ที่ลำดับที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นติ๊กอยู่ที่ลำดับที่สิบสามนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็มาเซฟ เครื่องก็จะดับไปนะครับ เครื่องจะดับไปสักพักหนึ่งนะครับผม คือการเปลี่ยนเดสก์ท็อปตัวนี้เครื่องจะดับไปนะครับผม ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใหม่นะครับ หน้าตา นี่ไงครับ จากเมื่อกี้ที่เป็นหน้าตาปกติสีฟ้าๆ เราสามารถ เปลี่ยนหน้าจอเดสก์ท็อปได้นะครับ